สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ บี หกสิบหก property นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศรีธนาคอนโด สอง นะคะ ศรีธนาคอนโด สอง ตั้งอยู่ถนนห้วยแก้วนะคะ อยู่ใกล้กับถนนสิริมังคลาจารย์ แล้วก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนนิมมานเหมินนะคะ รอบๆก็จะมีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ อยู่ในใจกลางเมืองของเชียงใหม่เลยนะคะ ห้องนี้มีขนาด สามสิบแปด ตารางเมตรนะคะ เป็นห้องสตูดิโอ จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะคะ เป็นห้องสำหรับเช่านะคะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีอุปกรณ์ทำอาหารบางส่วนให้ด้วยนะคะ ก็จะมีกระทะ แล้วก็จะมีโซฟา แล้วก็มีทีวี มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องนี้สามารถเห็นวิวภูเขาได้นะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากนะคะ หรือว่าสามารถทำกับข้าวข้างนอกได้นะคะ ห้องนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะสะอาดมากนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับเช่านะคะ เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ หากใครสนใจอยากจะเช่าห้องนี้หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อ หกสิบหก property dot com ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอสวัสดีค่ะ